นี่นะวันนี้เราจะมาชิมแล้วนะ FC นะครับ มันต้องมาอุดหนุนกันหน่อย เห็นได้ข่าวว่าเปิดแต่ก็ยังงงว่าเปิดแล้วแม่ค้าหายไปไหน นะ เปิดร้านทิ้งไว้เฉยๆโอ้ เอาแล้ววันนี้ไปให้ ช่างใหญ่เราหรือเปล่าเนี่ยหรือยัง
ไปมาแล้วค่ะ
โอ้ไปมาแล้วใช่ไหม อือหือ อืม โอ้โหนี่สูตรของหมอหนุ่มเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออ
สูตรของหมอหนุ่ม
ใช่ไหม อือหือ อันนี้เปิด กี่โมงเนี่ยปิดกี่โมงเนี่ย
ปิดก็
ฮะ
ตามสบายเลยตามใจ
เหรอ
ตามใจแม่ค้า
โอ้ตีหนึ่งตีสองไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า มันก็แน่นอนเหมือนกัน อ้าวแล้วมะพร้าวหมดไปเอาที่ไหนที่สวนน่ะหรือยังไง
มะพร้าวหนูไปซื้อมา
โอ้
มะพร้าวอ่อน
อืม โอ้โห
วันนี้ก็ได้ขายรอบเย็นนี่แหละ
เหรอ
กับพี่มานี่แหละ
อ้าว นึกว่าขายหมดไปจะ60-70แก้วแล้ว
ไม่หมดแล้วมันไม่ค่อยมีบ้านเราเขาบอกว่าหนึ่งไกลไกลด้วย
ฮะ เอาไกลด้วย
เขามาไม่ถึงบางคน
เอ้า เขาก็ขี่รถมาได้ในจักรยานก็ยังมาถึงเลย ฮะ
ก็ว่าอยู่
เออถ้าคนจะมาน่ะไม่เกี่ยวกันนะ ใช่ไหม มันขึ้นอยู่ว่าเขาจะมาหรือเปล่าแค่นั้นเองอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าเขามาเมื่อไหร่เขาก็มาได้มันก็ไม่ได้ไกลมากเราพูดถึงอ่ะ อือฮะ
ก็รู้ว่าพี่จะไปเต่างอย
อืม ก็จะไปตลาดอยู่
อืม
ก็เลยเห็นอ้าวเปิดนี่นะ ก็เห็นว่าเปิดตอนแรกก็ถ้าปิดร้านอยู่ก็ไม่น่าจะแวะหรอกนะ เออกลัวพลาดอีก
อือหือ
อืม
มาแล้วไม่เห็นคนนี่เสียความรู้สึกเลยนะพี่แดง
ก็ FC บอกมามามานะไอเราก็ต้องมาสิ
อืม
ใช่ไหม FC บอกให้มามา มาก็ต้องมา แต่มาไม่เจอ เอ๊ะดูมันแก้วมันจะเล็กๆยังไงเจ้ากลนะ มันต้องแก้วยาวๆกว่าหน่อยนะ อืม
แก้วยาวๆเท่าศอกนี่35นะคะคุณพี่
ไม่ใช่พูดถึงว่า
หืม
มันจะสูงกว่านี้หน่อยนึงมันจะสูงขึ้นกว่านี้หน่อยเดียวเองไม่เยอะหรอก
อืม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  โอเคเดี๋ยวหนูหาแก้วใหม่มา
เอออันนี้มันกลมๆเออ
ถ้างั้นก็ต้องบอกกัน อืม อืม
นี่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะลองไอ้นี่ดูก่อนนะ
เดี๋ยวให้พี่ชิมก่อน
อืม
ถ้าทำไม่อร่อยเดี๋ยวค่อยติมา อืม
หลอดไปไหนนะ
หลอดก็ซ่อนไว้
อืม ลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวให้พี่ชิมก่อน ยังอยู่นั่น มาเดี๋ยวหนูจะใส่ให้อีก
อืม หวานโอเคแล้ว
แต่ว่า
แต่ต้องมัน
มันอีกใช่ไหม
อืม ผมเคยกินที่กรุงเทพมา
ต้องพี่ต้องมาบอกสูตรหนูหน่อย
อืม เขาจะใส่ไอ้นมสดนะ
นี่หนูก็มีหนูก็ใส่อยู่พี่
ใช่ไหมนมสดแล้วก็อะไร
นมสดนมข้นด้วย
นมข้นด้วยใช่ไหม
นมข้นมันนะคะ
อืม ไอ้นมข้นมันก็นิดหน่อยมันก็มันเออมันก็นิดหน่อยเพราะว่า
เออไม่ได้ใส่เยอะ ก็อย่างละน้อยนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้ให้ใส่เยอะได้ถ้างั้นมันจะเกิน
มันใส่เยอะมันจะหวาน มันหวานไปก็ไม่ได้อร่อยนะถูกต้อง
ถ้าหวานไปมันไม่อร่อยนะ
อืมแล้วเขาก็จะหยอดไอ้นี่เข้าไปด้วยนะ
อะไรคะ
อ่าเนื้อมะพร้าวโรยหน้า
อืม โอ้หมูมะพร้าวโรยหน้า
อ่า เออโรยหน้านิดหน่อย
อ่อนๆเนาะ
เออใช่ใช่ใช่มันจะเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
พอใช้ได้เนาะพี่
พอได้อยู่
เดี๋ยวต้องปรับปรุง
อืมเพราะว่าที่นั่นเขาจะออกมันหน่อย
โอเค
อาจจะใส่ Coffee-mate หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจ
อืม
อืม
เขาใส่ผงอะไรนี่แหละ
ใช่ อืม
ได้กินแล้วเด้อ FC เด้อ
อืมได้กินแล้ว แต่งั้นก็จะเราจะข้องใจอยู่ตลอดเวลาอืมไม่ได้มากินแล้ว
อืม
FC ก็จะถามอยู่
อืม
อืม โอ้ย ก็ดีขึ้นอันนี้แล้วมันย่างอะไรอีกเนี่ยขายอะไรอีก
โอ้ไม่ได้ย่างอ่ะ
นะ
ซื้ออุดหนุนอะไรแม่เบากี่เมื่อเช้านี่
อืม
คนเอาลูกชิ้นมา
อืม
หนูก็เลยซื้อช่วยเพิ่น
เขาเอามาขายที่ไหนอ่ะ
เอามาลอกขายแถวบ้านนี่แหละ
อืม
พี่แดงอยากกินเหรอ
หืม
อยากเหรออยากกินไหม
ไอ้ลูกชิ้นปิ้งเหรอ
อืม
ลูกชิ้นหมูอะนะ
อืม
อืมก็เคยกินของเขาอยู่ที่ไอ้ปลาซอไปทอดที่วัดอะนะ
อืม อืมอืม
อืม ป่านนี้ยังกินไม่หมดกันเลย
น่ะของหนูก็ยังไม่หมด
ใช่ไหม
อืม
กินยังไม่หมดกันเลย อืม น้ำแข็งลงทุกวันใช่ไหม
จ้าลงทุกวัน
อืม
เปลี่ยนทุกวันน้ำแข็ง
น่าจะขายอาหารด้วยนะ
อืม ป้าซอไปแล้วคิดถึงเนาะ
อืม อืม
ที่ไม่มีที่กินเลย
ไม่มีแล้ว
นั่นแหละ
เออไปกกตูมก็ไม่แน่นอนนี่
อ๋อเขา
เดี๋ยว
นี่ปิดปิดเปิดเปิดใช่ไหมพี่
อืมคือไปบางทีก็เออยังไม่หุงข้าวอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เอ๊ะอะไรเว้ย อุตส่าห์มาแล้วมะ
ร้านค้าเนาะ
เขา สายอ่ะ คือจะทำได้ก็จะกินช่วงเที่ยงนู่นน่ะ
เออใช่ใช่
อืม แต่ถ้าขายตรงนี้นะผมก็จะมาตรงนี้แหละ
เออหนูก็
ใช่ไหม
ทำของผัดไม่เป็นซะด้วยสิบัดนี้
อืม เพราะว่า มันไม่ไกลมากไง
เออใช่
เออถ้า
ก็แต่ถ้าเดี๋ยวถ้าเราทำเป็นหนูก็ได้ขาย
แต่ถ้ากกตูมถ้ากกตูมมันไกลเกินไปอ่ะ
อืม
ต้อง3 โลใช่ไหม
ตรงนี้นะเหมาะมากนะพี่ป๋า
อืม
เนาะชมวิวแล้วกินข้าวด้วย
ใช่
แต่ถ้าเป็นส้มตำหนูทำได้แต่ว่าพวกผัดนี่ก็
อืม
เดี๋ยวต้องหาเรียนก่อน
ผัดต้มยำทำแกงอะไรพวกเนี้ย
เป็นอยู่ต้มน่ะ
นะ อืม
อืมต้มไก่แบบเช่นอะไรแบบนี้นะได้
ใช่เพราะว่า มันต้องทำมันต้องฝึกทำหลายๆอย่างไง
อืมใช่เดี๋ยวเราก็
อืมเพราะว่ามันจะได้ เออเปิดร้านให้มันดู
ช่วยกันทำ
แล้วไอ้ร้านนี่ซื้อมาหรือทำเองอะ
หนูทำเอง
เนาะ
อืมยกมาแต่ในบ้านแต่ก่อนมีปัญหาเรื่องอะไรล่ะ9
อืม อืม
เมตร 10 เมตรหนูก็เลยยกมา
อืม
อืม
คืออะไร9 เมตร 10 เมตร
อาก็วัดจากเส้นน่ะนะ
อ๋อ ยกเลย
อืม
มันยกแล้วมันย้ายได้นี่ตัวเนี้ย
อืม
อืม
ย้ายไปย้ายมาหลายรอบละลูกก็บอกว่าโอ้ยเที่ยวย้ายแต่บ้านกันนี่นะ
เหรอ
เออ
อืม
หนูทำก็แพงอยู่หลายหลายหมื่นอยู่นะเนี่ย
เนี่ยนะเป็นหมื่นเลยเหรอ
เออหลังน้อยๆโอ้ยกดจะรับหมื่นนะพี่
นะ
20,000กว่านู่นได้
อืม ช่างดูยังไง
ยังไม่ได้บวกช่าง
เหรอเอานี่เนี่ยอุปกรณ์เดียว
อืม อืม
อืมนั่นมันแพงขนาดเนาะ
นี่หลังคานี่ก็นี่มันเป็นรอนอันนี้ด้วยดิ
อืม เข้าใจ
อืม
แต่ว่าไอ้มันค่าอะไรอะค่าเหล็กเหรอ
ค่าเหล็กค่าฝาไม้เสือหลอกเสือล่าค่าสังกะปิ
อืม อืม
อืม
อ๋อถ้าซื้อสำเร็จมาเป็นไง
สำเร็จหนูก็ไม่เคยดู
เนาะแต่มันก็ไม่ใหญ่เท่านี้แล้วอันนี้เราตามทำตามชัยชั้นเลยเนี่ย
อืม แล้วก็ปิดได้ด้วยนี่กลางคืนแล้วก็ปิดก็ล็อกไว้
อืม อืม ถ้าขายของเยอะๆก็ไม่ได้ไปแล้วที่นู่นอ่ะ ใช่ไหม อืมก็ดีกว่าก็มาขายของอยู่นี่แหละ
ก็ได้วันละ20 20 30ก็เอาพี่
ใช่ไหม
อืม
อืมดีกว่า
ว่าไม่ได้ดีกว่าอยู่เฉยๆ
ถูก
พอได้อยู่พอ
เพราะเดี๋ยวนี้หน่อไม้ไม่มีอะเนาะ
ต่อไปหน่อไม้หนู ออกก็เอามาวางขายนี่
เออใช่ใช่
ผักหวาน
อืม อ่ะก็โอเคนะครับผมก็ รู้เรื่องแล้วนะ เผลอๆเอาของผักเผือกมาขายเลยเนี่ย
เออวาง
ปลูกขายเลย
สินค้าตามฤดูกาลเนาะ
อ่าใช่ปลูกขายเลย
เดี๋ยวป้าแดงบอกว่าผัดแกงผักหวานให้กินหน่อยก็จัดการแหละ
นี่เนาะ เออ แน่นอนเลย
แม่เจ้ยเพิ่งก็ว่าจะมาวางขายด้วยอยู่นะพี่
เดี๋ยวก็มาสั่งอยู่ เหรอ
เออ
เออถ้ามาหลายๆเจ้ามันก็จะดูคึกคักไง
อืม
ใช่ไหม อืม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้